ปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองเสริมตราม้าคู่ ปุ๋ยที่จะกลายมาเป็นฮีโร่ช่วยสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับพืชสวนไร่นาของพี่น้องชาวนาและชาวเกษตรกร ให้ปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองเสริมนี้เข้าไปเป็นส่วนสำคัญในการแก้ไขปัญหาสำหรับพืชที่เสื่อมโทรมจากดินที่เสื่อมสภาพทำให้ผลผลิตไม่เป็นที่น่าพอใจ ทุกๆปัญหาของพืชและดินสามารถแก้ไขได้ด้วยปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองเสริมตราม้าคู่ เพราะเป็นปุ๋ยเคมีที่เหนือกว่าเคมีทั่วไป เพิ่มผลผลิตบำรุงดิน ด้วยแร่ธาตุอาหารจากธรรมชาติ ด้วยคุณสมบัติที่มีค่าความเป็นด่าง ที่ช่วยลดความเป็นกรดในดิน ช่วยเพิ่มธาตุอาหารที่ขาดหายไป และเพิ่มปุ๋ย NPK ทำให้ดินปรับสภาพให้เหมาะสมสำหรับการเพาะปลูกพืชต่างๆ ทุกภูมิภาคของประเทศ เมื่อปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองเสริมตราม้าคู่ ช่วยดูดซับสารพิษ สารเคมีที่ตกค้างให้ย่อยสลายไป ปุ๋ยที่เหลือตกค้างในดิน จะช่วยให้นำกลับมาให้ประโยชน์แก่พืชได้ สร้างออกซิเจนในดิน เกิดการขยายตัวของดินทำให้จุลินทรีย์ในดินเกิดการขยายตัวได้ดี จุลินทรีย์มีอาหารกิน กลายเป็นดินที่มีชีวิต ระบบนิเวศดินดีสมบูรณ์ ลดการตรึงตัวของดินทำให้ดินร่วนซุยเหมาะกับการเกษตร พร้อมทั้งจะค่อยๆ ปลดปล่อยธาตุอาหารของพืช ทั้งธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมที่ขาดไปให้ครบอย่างช้าๆ เพื่อทำให้ดินอุ้มน้ำและปุ๋ยดี ส่งผลให้พืชนั้นมีระบบรากที่ขยายรากได้ดีทำให้เกิดรากฝอยเยอะ พืชหาอาหารเก่ง มีรากสมบูรณ์ ลดการเกิดเชื้อราในดิน ไม่ทำให้เกิดโรค รากไม่เน่า โคนไม่เน่า มีการเปลี่ยนสถานะแร่ธาตุให้กลายเป็นปุ๋ยสำหรับพืชโดยธรรมชาติทำให้พืชแข็งแรง ต้านโรคและแมลงได้ดีทำให้มีลำต้นที่แกร่ง ใบของพืชปรุงอาหารได้ดี บำรุงต้น เร่งราก เร่งใบ เร่งดอก และอีกทั้งยังได้ช่วยปรับสภาพภูมิอากาศในดิน ที่มีการแปรเปลี่ยนไปตามสภาพแวดล้อม และปลอดสารพิษ ลดสารเคมีสำหรับการทำการเกษตรไร่ทุกๆ พื้นที่และภูมิภาคด้วย หากสงสัยว่าทำไมต้องใช้ปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองเสริมตราม้าคู่ เรามีคำตอบมาให้คุณ 1. เพื่อปรับปรุงดิน สามารถปรับปรุงดินให้ร่วนซุยทำให้รากพืชทำงานได้สะดวกมากขึ้น แก้ปัญหาดินเป็นกรด ลดปัญหาดินเปรี้ยว สามารถเพิ่มออกซิเจนในดินทำให้ดินปลอดสารพิษ และปราศจากเชื้อโรค 2. เพื่อเพิ่มผลผลิตเป็นตัวช่วยอย่างดีที่จะเพิ่มผลผลิตของพืชเกษตร ปุ๋ยจะละลายอย่างช้าๆและสม่ำเสมอ สามารถออกฤทธิ์ได้นานถึง 6 เดือนทำให้สภาพดินอุดมสมบูรณ์ขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้มีผลผลิตมากขึ้นกว่าปกติถึง 1 เท่าตัว 3. เพื่อเพิ่มรสชาติเพราะปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองเสริมตราม้าคู่ มีแร่ธาตุอาหารที่ครบถ้วนทำให้ดินอุดมสมบูรณ์ไปด้วยแร่ธาตุที่ต้องการ เมื่อใช้ไปนานๆทำให้ดินสมบูรณ์เหมือนเพิ่งเปิดป่าใหม่ๆ จึงทำให้พืชผักผลไม้มีรสชาติที่ดีเยี่ยม เป็นที่ต้องการของท้องตลาด 4. เพื่อเพิ่มการป้องกันเชื้อโรคและแมลง สามารถทำให้พืชผักผลไม้ทุกชนิดแข็งแรง สามารถต่อต้านเชื้อโรคได้ดี แล้วสามารถต่อต้านการทำลายของแมลงได้ดี และยิ่งไปกว่านั้น ปุ๋ยธาตุอาหารรองเสริมตราม้าคู่ ยังเป็นผู้พิชิตกำไรให้แก่เกษตรกร โดยคุณประโยชน์ที่มีมากมายไม่ว่าจะเป็น การเพิ่มผลผลิตได้ถึง 100% ในทุกๆ พืชผลผลิต สามารถเพิ่มรสชาติให้กับพืชผักผลไม้ทุกชนิดได้ถึง 200% สามารถป้องกันโรคเน่าของพืชทุกชนิดได้ถึง 80% สามารถป้องกันการทำลายของแมลงได้ถึง 90% สามารถลดกรดในดิน ทำให้ดินมีค่าเป็นกลางอยู่เสมอถึง 100% สามารถเพิ่มรสชาติให้กับดิน ทำให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยแร่ธาตุที่สำคัญ ที่ใช้ในการเจริญเติบโตได้ดีมาก สามารถทำให้ดินร่วนซุย ทำให้รากพืชทำงานได้ดี ทำให้ดินปลอดจากเชื้อโรคที่เป็นโทษ สามารถเพิ่มออกซิเจนในดินได้ดีมาก เหมือนเป็นดินในพืชที่เปิดป่าใหม่ ผลผลิตดี ได้กำไร ปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองเสริมตราม้าคู่ คือปุ๋ยเคมีที่ได้จากธรรมชาติ หินแร่ธรรมชาติของกลุ่มแร่ต่างๆ เช่น แร่เพอร์ไลท์ โดโลไมต์ สเมกไทต์ พูไมต์ ปูนมาล โมลิโลไนท์ แร่โวลคานิก แร่คาวเลสไซต์ แร่แคลเซียม และยิปซัม จึงส่งผลให้ปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองเสริมตราม้าคู่ มีธาตุอาหารที่เป็นประโยชน์สำหรับพืชอย่างครบครัน ปุ๋ยเคมีที่เหนือกว่าเคมีทั่วไป มีทั้งธาตุอาหารหลัก อาหารรอง อาหารเสริม สามารถเพิ่มผลผลิต บำรุงดิน ด้วยแร่ธาตุจากแร่ธรรมชาติครบทุกเม็ดของปุ๋ย เราจึงมั่นใจในคุณภาพของปุ๋ย ชาวนาหรือชาวเกษตรกรที่เลือกใช้ปุ๋ยตราม้าคู่ ต่างยอมรับและเชื่อมั่นในประสิทธิภาพ จนต้องบอกต่อในทั่วทุกพื้นที่ หากคุณกำลังมองหาปุ๋ยที่ใช้แล้วเพิ่มผลผลิต บำรุงดิน ด้วยแร่ธาตุอาหารจากธรรมชาติ มั่นใจปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองเสริมตราม้าคู่ ปุ๋ยเคมีที่เหนือกว่าเคมีทั่วไป เพิ่มผลผลิต บำรุงดิน ด้วยแร่ธาตุจากธรรมชาติ จึงมีธาตุอาหารครบทุกเม็ด